นะคะไม่ว่าจะเป็น BBA
เทนเทนเท
BMF นะคะแล้วก็สายแคร์
น ตอนนี้ที่ Baby m i นะคะซื้อครบ
อื่นๆนะคะโดยเขาได้รับการการันตีมาตรฐาน
1,499บาทก็แถมกระเป๋าสวยๆ
EN 7143และก็มี Certification จาก SGS นะยืนยันด้วยว่าปลอดภัยกับแมวอย่างแน่นอนค่ะนอกจากนี้นะคะโต๊ะข้างนะคะเขายังใช้การกระแทก
แบบนี้ให้ด้วยอีก 1ใบแต่ถ้าใครที่บอกว่าอยากได้ของแถมทุกมิติถ้าทุกมิตินี่เลยจ้ะน้ำยาปรับผ้านุ่ม 1 แถม 1 หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำเด็กค่ะออร์แกนิกก็ 1 แถม
เป็นเบาะรองคางนะคะสามารถปรับขนาดได้ตามการใช้งานหรือว่าจะเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบายค่ะนอกจากนี้นะคะข้อพิเศษจากการวางแบบเซนโต
1 นะคะ แล้วก็มีของแถมรอแม่ๆพ่อๆอยู่ค่ะ และอีกหนึ่งบูธกิจกรรมที่สีสันน่ารักมากนั่นก็คือบูธกิจกรรมของ
เฉพาะรอบงานแสดงช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง
Monkey Pony นั่นเองนะคะ วันนี้เขามีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจบ้างมาดู
16 นาฬิกาขนาดไซส์ 5ฟุตนะคะเป็น Elevator ทำความสะอาดได้อย่างดีนะคะทำความสะอาดง่ายๆเพียงใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเท่านั้นโดยเฉพาะการล้างแบบ 100% เลยจาก 27,900 บาทในช่วงวันอาทิตย์ค่ะนำทองนะคะลดเพิ่มอีก
อันดับแรกเลยนี่เลยสเปรย์กำจัดไรฝุ่นที่คุณแม่ๆเนี่ยไม่ควรมองข้ามหรือจะเป็นนะคะผลิตภัณฑ์ลูกกลิ้งหอมแดงเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลลูกทายาดมไม่ได้เหมือนแม่ๆก็นี่เลยค่ะลูกกลิ้งหอมแดงนะคะหรือจะเป็นนะคะยากันยุงสำหรับเด็กนะคะ 3 in 1ที่สามารถที่จะ
เหลือเพียง 22,500 บาทเท่านั้นและที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่คะเวียง on top ด้วยหมีป่าจากเครดิตสัมผัสผู้ร่วมรายการ
ป้องกัน ยุงได้ด้วย แล้วก็บำรุงผิวให้กับน้องได้ด้วยลดบรรเทาอาการคันนะคะผดผื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ซื้อสินค้าที่บูธกิจกรรมของเราก็จะมีของแถมน่ารักน่ารักนะคะจาก Monkey Pony ให้ด้วยค่ะ
07340 หรือจะใช้แทนบุตรแลกด้านล่างช็อปรับ on top เพิ่ม 12.5% และอย่าลืมนะคะในงานนี้วันไหนก็ตามที่เขามีป้ายเป็นเครื่องดื่มน้ำมูกนะคะแล้วก็เป็น
และอีกหนึ่งบูธกิจกรรม feel เจ้าหญิงมากนะคะกับแบมบี้นั่นเองมีโปรโมชั่น
เซตพิเศษ Central Exclusive Set นั่นเองนะคะได้ขยายบ้านเนื่องจากว่าเตรียมแล้วเครื่องดื่มนะคะน้ำนม
ทิชชู่เปียก 3 แถม 1 ของแถมจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะกว่าทิชชู่เปียกอีกนะ โดยเฉพาะนี่เลย
เครื่องดื่มนะ
จึงมาเขาคือลังแพมเพิร์สค่ะคุณ
น้ำมูกนะคะของน้ำมูกนะคะตัวนี้เป็น
ในลังนี้เนี่ยก็จะมีแพมเพิร์สให้แล้วก็เอาลังตัวนี้ไปเก็บของได้นะคะจะไม่เหมือนกับลังทั่วๆไป
แบบไฟฟ้านะคะซูลูยูโรนะคะเป็น ขนาดไซส์นะคะไซส์ใหญ่เลยแล้วก็แรงดูดเพื่อเข้ากับเครื่องมือแพทย์ในสถานพยาบาลค่ะดีไซน์นะคะตัวนี้ตอบโจทย์
ได้ใส่ลังมาโยนทิ้งแต่นี่ no จ้ะเอาไปใช้งานต่อได้นะคะสนใจยังไงก็แวะมาแบมบี้ค่ะ